สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาชมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่เตรียมงบไว้น้อยๆ งบมีจำกัด เน้นว่าเอารถไปใช้งานนะครับ ผมก็ขออนุญาตแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็น toyota soluna นะครับ ตัวมุมส้มนะครับ โฉมนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เปิดไว้ที่ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ตลิ่งชันนะครับ ไปทดลองขับดูได้เลยนะครับ ตัวนี้รับรองว่าอึดทนถึกใช้งานได้ง่ายๆ คล่องๆแน่นอนนะครับ สภาพสวยนะครับ มีแต่งไว้ให้นิดหน่อยนะครับ ไปเติมลิ้นหน้าหน่อยรับรองเท่หล่อแน่นอนนะครับ ตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ น้ำมันล้วนนะครับ ใช้งานคล่องตัวเล็กกระทัดรัด แข็งแรงอึดทนถึกนะครับ เรียกว่าโครงสร้างเหล็กนี่ดีกว่า อีโคคาร์เยอะครับ ตัวนี้สวยงามสภาพพร้อมใช้นะครับ ใครใกล้ไปทดลองขับได้เลยนะครับ ราคาแบบนี้ก็ต้องไป ลองขับแล้วก็เจรจาต่อรองราคานะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เน้นนะครับว่าใครหารถไว้ใช้งานในราคาย่อมเยาและเน้นว่าไม่ต้องซ่อมบำรุงดูแลแพงนะครับ ต้องเป็นคันนี้เลยครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ต้องขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องการรถไปเพื่ออะไรนะครับ แต่ถ้าเน้นใช้งานคันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คันนี้ก็ไปทดลองขับไปเจรจากันดูนะครับ ส่วนผมทำหน้าที่แนะนำแล้วก็ชี้เป้าเท่านั้น การตัดสินใจพี่น้องตัดสินใจได้เลยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ออโต้สวยงามแน่นอนนะครับ คันนี้เอาไปใช้ได้เลยสบายๆหน้าเดิมหลังเดิม